Mitsubishi Eclipse Cross นะครับที่เขามาพร้อมการตกแต่งแบบเนี้ยมาพร้อมการดีไซน์ที่เน้นความสปอร์ตนะครับแล้วก็มีความเป็น cross จริง ๆ ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายตัว Xpander แหละนะโดดเด่นเหมือนกันนะเขาเพิ่งเปิดตัวที่ประเทศออสเตรเลียไปนะครับเป็นรุ่น PHEV ด้วยชาร์จไฟเต็มๆเนี่ยก็จะวิ่งได้ไกลถึงประมาณ ด้านหน้าตรงก็จะมาในลักษณะเหมือนบ้านเราอะมันคือ Xpander คล้ายๆ เอส ยู วี Coupe แบบเนี้ยด้านหลังตรง เท่ว่ะว่าทรงตรงเนี้ย เท่ เปิดประตูออกมาเนี่ยดีไซน์อาจจะแบบแปลกตากันนิดนึงนั่งใช้งานจริง มันกำลังกระทัดรัดเนี่ยมันเรื่องของตัว blind spot เขาก็มีมาให้ พื้นจะเรียบๆแบบเนี้ยนี่คือมุมมองแผงแดชบอร์ดจากห้องโดยสารตอนหลังปรับเอนดิ นี่คือ Mitsubishi Eclipse Cross นะฮะ คือเสาซีมันจะตันๆหน่อย มีเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบนะครับ สองจุดสี่ ลิตร แล้วก็จะมีตัวมอเตอร์ด้วย ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง cokey p ผู้ชมยังอยู่ที่บูธ Mitsubishi ที่งาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม นะครับ อีกหนึ่งคันที่อาจจะเปิดตัวไปแล้วนะครับ แต่เรายังไม่เคยถ่ายรีวิวกัน แล้วผมเดินมาแล้ว เอ้ย น่าถ่ายด้านหลังผมเลย Mitsubishi Eclipse Cross นะครับ ที่เขามาพร้อมการตกแต่งแบบเนี้ย ทรงมันเท่มากนะ มันเหมือน Xpander ที่เป็นแบบสาย coupe อะแล้วก็สปอร์ตมากขึ้นอะนะครับ ก็มีความน่าสนใจไม่น้อยเลย แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้เป็นตัว PHEV แต่ข้อสังเกตคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมไปบอกในคลิปนะ PHEV จริงแรงจริง ทุกอย่างน่าใช้จริงนะครับ เป็นรถที่ชาร์จไฟเต็มเนี่ยวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ไกลเคลมมาถึง ห้าสิบห้า โลโดยประมาณเลย ใช้งานจริงๆ ผมว่า สี่สิบ ปลายๆน่าจะพอได้อยู่เนาะเอาเป็นว่าสเปคเป็นไง ภายนอกภายในเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปชมกัน ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง cokey p ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย เปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้รอเอเซนโซกาแฟสำเร็จรูปที่อร่อยที่สุดหาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะเราไปดูรีวิวคันจริงนะครับ Mitsubishi Eclipse Cross PHEV คันนี้กันเลยครับ นี่คุณผู้ชมนะคะด้านหน้าผม Mitsubishi Eclipse Cross นั่นเองนะครับ ก็เป็นรถที่มาพร้อมการดีไซน์ นี่ผู้ชมนะครับ ด้านหน้าผม Mitsubishi Eclipse Cross นะฮะ มาพร้อมการดีไซน์ที่เน้นความสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีความเป็น Cross คืออะไรคือมันยกสูงแล้วมันลุยได้ในระดับหนึ่ง จริง ๆ ด้านหน้าเนี่ย มันก็จะมีความคล้ายตัว Xpander แหละ sizing ก็ใกล้เคียงกันแต่แค่พอเป็นตัว Eclipse ก็จะมาพร้อมความที่เป็นแบบท้ายลาดๆนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นผมว่าทรงเนี่ยถ้ามาขายในไทยอ่ะนะโดดเด่นเหมือนกันนะ เขาเพิ่งเปิดตัวที่ประเทศออสเตรเลียไปนะครับ เป็นรุ่น PHEV ด้วยก็คือตัว Plug-in Hybrid นะครับสามารถเสียบปลั๊กได้แล้วก็สามารถวิ่งด้วย อี วี ได้นะครับ โดยที่ประเทศออสเตรเลียนะฮะราคาจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับแต่ต้องบอกก่อนผู้ชมว่าประเทศออสเตรเลียเขาไม่ได้มีโรงงานผลิตรถเลยทำให้ภาษีนำเข้ารถยนต์เขาทุกรุ่นทุกแบบเนี่ยเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นรถเขาจะหลากหลายมาก สามารถเลือกใช้งานรถได้หลากหลายจริงๆอย่างที่บอกนำเข้าอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน บาทโดยประมาณนะครับ รุ่นนี้คุณผู้ชมความน่าสนใจของเขาคือเขาจะเป็นตัว PHEV มีเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบนะครับ สองจุดสี่ ลิตร แล้วก็จะมีตัวมอเตอร์ด้วย เครื่องยนต์ของเขาเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบหก แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตรใช่ไหมส่วนมอเตอร์เพลาคู่หน้าเนี่ย แปดสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตร เพลาคู่หลัง เก้าสิบสาม แรงม้าอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่เขาจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์อาวร์นะครับ ชาร์จไฟเต็มๆเนี่ยก็จะวิ่งได้ไกลถึงประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ โลต่อการชาร์จเต็ม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นรถที่น่าสนใจมาก คือไซส์มันกำลังดีนะไซส์มันจะประมาณ Xpander อะนะครับแต่แค่เขาเป็นตัว PHEV และทรงเข้ามาดีแบบนี้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาไปดูคันจริงกันนะครับ Eclipse Cross เนี่ยนะฮะสไตล์ของเขาตามแบบฉบับของมิตซูที่ขายในบ้านเราเลยสติกเกอร์ อันนี้เป็นของตกแต่งมีมาให้ บริเวณฝากระโปรงเขียนเขียนแบบนี้เลยนะครับ Eclipse Cross แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ถ้าให้มองแบบเนี้ยมันก็มีความคล้ายตัว Xpander นะโลโก้ Mitsubishi ตรงนี้เป็น Gloss Black ตันๆนะครับแล้วก็ไฟหรี่นะครับไฟหรี่อยู่ตรงนี้นะครับไฟหน้าอยู่ด้านล่าง ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับก็จะดีไซน์แบบนี้ อันนี้คือ Advanced Dynamic Shield ก็คือเป็นดีไซน์ที่มันโค้งมาหน่อยแบบนี้แหละ กล้องมองรอบคันมีมาเรดาร์มีมานะครับแล้วก็รังผึ้งเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ รุ่นเนี้ยจะมีการตกแต่งด้านล่างเพิ่มเติมมานะฮะเป็นชุดตกแต่งเป็นสี gloss black ก็จะได้ความเต็มมากขึ้นหน้ามันจะดูยื่นๆไหมนี่คือด้านหน้าตรง ด้านหน้าตรงก็จะมาในลักษณะเหมือนบ้านเราอะเหมือนพวก Pajero Sport เหมือนพวก Xpander แหละ แต่คันนี้ทรงมันดีไง มันยกสูงขึ้นมาแล้วมันก็จะได้เรื่องของอาความเป็นรถสไตล์แบบ crossover ไซส์ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับโป่งซุ้มล้อเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับลวดลายล้อนะครับที่เขาขายที่ประเทศญี่ปุ่นนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นล้อ สอง สอง ห้า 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 อาร์ สิบแปด นะครับ ล้อของเลด้วยนะดิสเบรกคู่หน้า กู่ซุ้มล้อนะครับ คุมมาครึ่งหนึ่งตามสไตล์แบบนี้ แล้วก็มีบังโคลนสีแดง อันนี้เป็นของแต่งอยู่แล้วนะครับ กระจกด้านหน้ามีกล้อง wide angle camera นะครับ ฝาครอบกระจกมองข้าง อันนี้เป็นตัวคาร์บอน เป็นสติกเกอร์แปะเข้าไป แล้วก็มี Plug-in Hybrid อี วี นี่นะครับ การตกแต่งรอบคันก็จะเป็นตัวโครเมียม แล้วก็จะมีตัวกันสาดมาให้ นะครับด้านล่างก็จะเป็นสีดำแซมเข้ามานะครับเขียน PHEV แบบนี้มือจับอันนี้คุ้นชินกันเลยนะครับของ Mitsubishi เขาเป็น keyless นะครับแล้วก็เส้นสายเนี่ยตั้งแต่คำว่า plug-in hybrid เนี่ยลากยาวมาอันนี้ชัดมาก เส้นสายด้านข้างชัดมากนะครับอ่ะดูมุมด้านข้างหน่อยดิ Eclipse Cross นะครับเท่ว่ะ นี่เห็นปะมันคือ Xpander Sport อะคล้ายๆ เอส ยู วี Coupe แบบเนี้ย เท่เลยเท่เลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูห้องโดยสารตอนหลังกันต่อนะครับ แล้วก็หลังคานะมีการตกแต่งสีดำมีตัวเสาอากาศ shark fin นะครับสปอยเลอร์ด้านหลังเป็นริ้วแบบนี้มีไฟเบรกดวงที่สาม rack หลังคานี่เพื่อการตกแต่งนะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็กระจกด้านหลังไล่ฝ้ามีมาใบปัดน้ำฝนนะครับรวมไปถึงไฟท้ายเนี่ยก็จะมีความคล้าย Xpander แต่แค่ความที่เขาเป็นตัวแบบ cross แบบเนี้ยมันเลยทำให้มันพริ้วมากกว่านะครับด้านท้ายมีไฟตรงนี้มี แอล อี ดี Light Guiding ตรงนี้มีอ่ะสปอยเลอร์เล็กๆเติมมาให้แล้วก็ด้านหลังมีตัวอักษรเขียน Eclipse Cross อันนี้โลโก้ Mitsubishi ด้านหลังเขียน PHEV ด้านหลังตรง เท่ว่ะ มันคือ Xpander Sport อะว่าทรงตรงเนี้ยเท่มาขายไทยผมว่าก็ขายได้อะ Eclipse Cross เนี่ยนะครับด้านล่างก็จะเป็นการตกแต่งเพิ่มเติมนะนะฮะมีตัวบังโคลนเขียน Eclipse Cross แบบนี้สีแดงแล้วก็ด้านล่างเป็น diffuser ลายคาร์บอนเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุด จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า เปิดแบบนี้เลยนะครับมาดูซิว่าพอเป็นตัวนี้แล้ว การบรรทุกของจะได้เยอะขนาดไหน มีแผ่นบังสัมภาระมาให้ แล้วก็ด้านล่าง มีชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ ตรงนี้มีปลั๊กไฟบ้านมาให้ด้วย การเก็บงานต่างๆดีนะฮะตรงนี้เป็นชุดนะฮะเรื่องของ service ต่างๆนะครับเบาะหลังเดี๋ยวเราไปลองนั่งให้ดูด้วยนะ เวลาจะปิดก็กดไฟฟ้าแบบนี้ได้ ไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็น step อยู่ตรงนี้ สวยสวยสวยนะ ทีนี้เราไปดูภายในกันต่อนะครับว่าเขาเป็นยังไง เปิดประตูออกมาเนี่ยดีไซน์อาจจะแบบแปลกตากันนิดนึง เพราะเขาคือดีไซน์ที่ไม่ได้มีขายในไทยนะครับ แต่พวงมาลัยนี่คุ้นๆเนาะ คันนี้จะมีตัวนี้ด้วย Head Up Display ตั้งขึ้นมานะครับ ด้านบนเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบกึ่งนุ่มๆนิดนึง ขอบมีการแซมตัวคาร์บอนนะฮะ แล้วก็ชุดมาตรวัดเนี่ยก็จะมีเนี่ย อี วี ชาร์จตามสไตล์รถ Plug-in Hybrid เวลาวิ่ง อี วี มันก็จะอยู่เข็มตรงนั้น เวลาเราเบรกยกคันเร่งเนี่ยก็จะชาร์จไฟกลับนะครับ ตรงกลางก็เป็นจอเหมือนพวก Outlander อะคือยังไม่ได้ดูล้ำมากนะครับ ช่องแอร์ด้านล่างตรงนี้เป็นสีเงินเงินนะครับ แล้วก็นี่ที่ปรับตัว Head Up Display แล้วก็ระบบต่างๆนะ ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้านี่มีมา Lane Keeping เปิดปิดได้ด้านหลัง เปิดฝาท้ายนะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน ส่วนแผงประตูเนี่ย ด้านบนจะเป็นกึ่งยางๆ นุ่มๆ นิดนึง สวยนะ มือจับอันนี้สหกรณ์อยู่แล้วของมิตซูนะเป็น gloss black เนาะมือจับตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือตัว Mitsubishi ที่เราใช้กันในทุกๆ รุ่นนะครับ เป็นออโต้สี่บานด้วยนะฮะ แล้วก็ที่เท้าแขนเนี่ยเป็นหนังสังเคราะห์ นี่ที่วางขวดตรงนี้นะครับ มีลำโพงมาให้ส่วนบันไดอันนี้เป็นของแต่งเนาะเพิ่มเติมเข้ามา แป้นพักเท้า แป้นเบรกแป้นคันเร่งอันนี้เขาคุมไว้ให้เหยียบเบรกด้วยนะ ห้ามเหยียบเบรกนะเขาเอาพลาสติกมาคุมไว้เลยที่เปิดฝากระโปรงแล้วก็ตัวเบาะปรับไฟฟ้า นะเบาะปรับไฟฟ้านี่เป็นเบาะหนังสังเคราะห์เนาะ สีแบบนี้นะครับใช้ยีนเข้าไปเนี่ยแป๊บเดียวเลอะนะฮะแต่มันก็สวยในระดับหนึ่งเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ส่วนพวงมาลัยอันนี้ก็ที่เราเห็นใน Attrage Mirage นั่นแหละนะครับหรือใช้ในหลาย ๆ รุ่นมันยังเป็นพวงมาลัย gen เก่าอยู่ ซึ่ง gen ใหม่เนี่ยอยู่ในคันไหนอยู่ใน Mitsubishi Triton ที่มันเป็นแบบทรงใหม่แหละแล้วแต่ความชอบนะครับผมว่าอันนี้มันก็ดูสวยดีแต่แค่มันดีไซน์มานานแล้วไงเป็น multifunction นะครับมี cancel มีโหมดการใช้งานต่างๆ แล้วก็มีกล้องรอบคันดูได้นะครับกล้องรอบคันกดดูได้นี่ จอตรงกลาง กล้องรอบคัน ก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะไม่ได้ชัดมาก แต่เขามีมาให้แล้วก็ปุ่ม volume ปุ่มอะไรเงี้ยก็เหมือนตัว ไททันตัวเก่านั่นเอง ส่วนคันเกียร์นะฮะเป็น อี วี แบบนี้ก็เหมือนใน Outlander นะเดี๋ยวเราขึ้นไปลองนั่งกันดีกว่า เฮ้ยเบาะนั่งดีนะ มันใหญ่ดี จอแนวตั้งตรงนี้เปิดกล้องรอบคันอยู่แล้วก็ปุ่มที่บอกเหมือนตัวเนี่ย เนี่ยเหมือนพวกแบบ Pajero Sport อะ ด้านหน้าเก๊ะเป็นไง เป็น soft ด้วย ไฟฉุกเฉินช่องแอร์นะครับ ด้านล่างอุณหภูมิ แล้วก็เนี่ยที่คุ้นชินกัน ยู เอส บี Type A อยู่เลยนะครับ แล้วก็มีการเปิดไฟช่องไฟได้นะครับลำพวงมาลัยมีฮีเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างมีที่วางของ คันเกียร์เนี่ยเหมือน Outlander แต่อันนี้เขาเขียนว่า Plug-in Hybrid อี วี ดันเข้าหาตัวนะครับ แล้วก็ดันลงคือเกียร์ D ดันเข้าหาตัวดันขึ้นเกียร์ R มีโหมด อี วี อย่างที่ผมบอกว่าไฟเต็มๆเนี่ยเขาเคลมมาว่าวิ่งได้ประมาณ ห้าสิบห้า โล เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมา Drive Mode มีมานะครับ แล้วก็ระบบเป่าลมออกจากเบาะมีมาให้ ที่เท้าแขนต่างๆ ครบ กระจกหลังตัดแสงออโต้นะครับ ที่เปิดซันรูฟกระจกมีไฟครบเลยนี่ กระจกมีไฟครบเลย เดี๋ยวลองปิดประตูหน่อยดิ ประตูหน่อยดิ เราจะลองนั่งเซตใช้งานจริงนะ มาดูกันว่า Eclipse Cross เนี่ยนะฮะ มันเป็นไง นี่ ดูสิ นั่งใช้งานจริง มันกำลังกระทัดรัดเนี่ย มันพอดีตัวเลย เรื่อง cockpit เรื่องจอเรื่องอะไร อ่ะ นั่งประมาณนี้ สบายอยู่นะครับ เป็นเบาะหนังสังเคราะห์ที่สบาย เรื่องของตัว blind spot เขาก็มีมาให้ด้วยนะครับ โอเค เราไปลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อซิว่าพอเป็น Cross แล้วเนี่ยนะครับ Eclipse Cross เนี่ย มันจะนั่งสบายเท่า Xpander หรือเปล่า ห้องโดยสารตอนหลังกันต่อนะครับ เปิดประตูออกมานี่ โอ้ย ประตูไม่กว้างมากนะครับ เพราะมันเป็นสไตล์แบบเสา C จะลาดๆแบบนี้แหละ มันอาจจะไม่ได้โป่งตาเท่า Xpander นะครับ แต่เนี่ยน่าจะพอได้ เบาะหลังปรับเอนได้ไหม ลองดูดิ ปรับเอนได้เยอะเหมือนกัน นี่ยกขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เอนเยอะไปเลย แล้วก็มี ISOFIX มีอะไรครบนะครับ มีที่เท้าแขน ประตูด้านหลังเป็นพลาสติกขึ้นรูปแหละ แล้วก็ตรงนี้ยางยางนิดนึงนะครับ กระจกลงไฟฟ้ามีมือจับครบ แล้วก็บอกนิดนึงคันนี้ เป็นตัวที่ชาร์จจริงแต่เป็น CHAdeMO นะ นิสสันมีเพื่อนแล้วนะครับนิสสัน Leaf gen แรกใช่ไหมนี่ CHAdeMO นะ เอาเป็นว่าถ้ามาไทยมันก็ต้องดัดแปลงเป็น Type ทู ซี ซี Combo แหละนะครับ แต่เนี่ยยังเป็นอย่างนี้โอ้โหถ้ามาไทยนะ ที่ชาร์จน้อยมาก นาทีนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งกันดูหน่อยสิ ห้องโดยสารตอนหลังเนี่ย รู้สึกว่าแผ่นแผ่นรองนั่งมันจะแบนๆไปนิดนึงมันจะไม่ได้ยกรับสรีระนะครับ แล้วก็ข้อดีคืออะไร คือเบาะเนี่ยสามารถเปิดฮีตเตอร์ได้ด้วย คือเบาะอุ่นนั่นแหละนะครับ เนี่ย แต่ด้านหลัง ยู เอส บี นะครับ จะเป็นการผสมระหว่าง Type C แล้วก็ Type A พื้นจะเรียบๆแบบเนี้ย นี่คือมุมมองแผงแดชบอร์ดจากห้องโดยสารตอนหลัง สวย สวยสวยนะครับ ปิดประตู อ่ะ ปรับเอนดิ นี่คือ Mitsubishi Eclipse Cross นะฮะ คือเสาซีมันจะตันๆหน่อยแหละ แต่ทรงมันเท่ เอาจริง เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากให้ขายไทยอ่ะ เออ แต่แค่ปลั๊กชาร์จมันยังเป็น CHAdeMO อ่ะ มันลำบากนิดนึงอะไรไทยต้องพูดตรงๆเนาะนิสสันตัวนิสสันลีฟ gen แรกยังแทบแย่เลยนะฮะ หาที่ชาร์จกัน <laughs> นี่ครับกระจกด้านหลังก็จะทัศนวิสัยไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นักนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน แต่โดยรวมอ่ะนั่งสบายอยู่ แต่แค่มุมมองมันจะทึบๆหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวลงจากรถหน่อย นี่ปิดประตู และนี่คือทั้งหมดของ Mitsubishi Eclipse Cross นะฮะสปอร์ตอะเห็นปะเสาซีมันจะลาดแล้วก็เป็นทรงที่เอาไปแต่งก็เท่ แล้วมันก็ลุยได้ด้วยเพราะว่าตัว ground clearance มันสูงนะครับ เอาเป็นว่าพามาชมคันจริงนะน่าสนใจอีกหนึ่งคันนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง cokey p ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ